การสร้างพื้นที่ชุมชนสันติสุขขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีการขับเคลื่อนโดยภาคประชาสังคมเป็นแกนนำร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาภายใต้รูปแบบการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยมีกลุ่มเยาวชนเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานนอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตลดความขัดแย้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างเช่นโครงการป่าชุมชนบ้านต้นตาลตำบลจอเบาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเป็นชุมชนต้นแบบที่เข้มแข็งโดยริเริ่มจากคนในพื้นที่ชุมชนทำขึ้นมาด้วยความรักความสามัคคีและหวงแหนทรัพยากรในพื้นที่บ้านเกิดของตนเอง
กลุ่มเยาวชนคนรักป่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการทำงาน โดยมีเยาวชนมาร่วมทำกิจกรรม และได้กลับไปเล่าให้พ่อแม่ได้ฟังว่าทำกิจกรรมอะไรบ้าง ชุมชนบ้านต้นตาลเป็นหนึ่งในพื้นที่ชุมชนสันติสุขขนาดเล็กที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เปิดให้เยาวชนทั้งในและนอกพื้นที่ รวมไปถึงผู้สนใจธรรมชาติเข้ามาศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศอันหลากหลาย และคุณค่าของผืนป่าช่วยสร้างจิตสำนึก และปลูกฝังให้คนในท้องถิ่นมีจิตสาธารณะในการปลูกป่า รักต้นน้ำปลูกจิตรักสิ่งแวดล้อม และจุดแข็งของเราก็คือ คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ และวันนี้นะครับเรากำลังจะสร้างฝายกั้นน้ำนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วลุยกันเลยครับ ลำดับต่อไปจะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นในรูปแบบไหน
ต้องเข้าใจว่าหัวใจของคนสร้างฝายเวลาหน้าแล้งนี้เราจะไม่มีน้ำบนดิน ดังนั้นเราจะเช็คว่าระดับน้ำใต้ดินมีอยู่ได้อย่างไร เราก็เลยต้องสร้างธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อให้น้ำซึมลงไปทำให้น้ำในบ่อเรามีใช้ตลอดทั้งปี โอ้โห อันนี้ก็เป็นฝายที่เราสร้างมานะครับ ตรงนี้เราใช้ 2,000 กว่ากระสอบ เมื่อก่อนเป็นลำธารเล็กๆ เรามาช่วยกันสร้างแล้วก็ขุด เพราะว่าตรงนี้เป็นหินแล้วก็เป็นทราย เราก็เลยขุดแล้วก็เอาหินมาเรียงไว้ตรงนี้กันทรายสไลด์ลงมา เวลาหน้าแล้งถ้าให้น้ำมีก็สัตว์ป่าอะไรก็ได้มากิน
สามารถมาเล่นน้ำได้แล้วก็บรรยากาศก็ดีมาก น้ำก็ใสมากครับผม สวยงามมากครับผม น่ามาเที่ยวครับ แล้วในอนาคตนี้เราจะพัฒนาป่าของเราเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนบ้างครับ
ครับตอนนี้ป่าชุมชนเราก็เป็นป่าชุมชนต้นแบบนะครับ เรามีรางวัลหลายรางวัลที่การันตี ล่าสุดนี้ก็คือเราได้รางวัลป่าชุมชน ต้นแบบระดับประเทศถ้วยของประเทศรัตนราชสุดา แล้วก็เรามีรางวัลของลูกโลกสีเขียว ป่าชุมชนเราก็แยกเป็น2ส่วนก็คือ1ส่งเสริมปลูกป่าลาดตระเวนดูแล เราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่งเสริมด้านวิสาหกิจชุมชนดังนั้นเรามีวิสาหกิจป่าชุมชนบ้านต้นตาลเพื่อให้พี่น้องเรามีอาชีพทำมาหากินเราเอาผลผลิตจากป่านี้มาพัฒนาให้สร้างมูลค่าให้กับชุมชนเราต้องสร้างความเข้มแข็งจากข้างในก่อนให้ระเบิดออกมาข้างนอกทุกอย่างเราดำเนินการไปตามน้อมนามพระราชาเพื่อความยั่งยืนสังคมดีสิ่งแวดล้อมดีทุกคนก็มีความสุข
แล้วเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ก็มีหน่วยงานกรมน.และก็หน่วยงานทางภาครัฐช่วยกันส่งเสริมอาชีพเพื่อชีวิตที่ดีของชุมชนครับ
ตอนนี้เราจะไปปลูกป่าด้วยหนังกระติกนะครับ เป็นการปลูกป่าแบบยั่งยืนนะครับ
เราจะฝังเมล็ดแล้วก็เราปั้นไว้เป็นวิถีที่เราเคยใช้ตั้งแต่เด็กในการยิงกระสุนแล้วยิงไปได้ระยะไกลแล้วก็ขยายพันธุ์ในการปลูกป่า ทุกคนมาจะได้เห็นต้นไม้ที่เรายิงไปขึ้นมาได้อย่างงอกงาม
ผมชอบยิงหนังสติ๊กปลูกป่าครับ เพราะว่าได้ปลูกต้นไม้ได้หลาย ๆ ต้น
เยาวชนอาสาในพื้นที่ของเรายังนำเยาวชนต่างพื้นที่เข้ามาเรียนรู้ณศูนย์เรียนรู้ป่าชุมชนบ้านต้นตาลเพื่อให้เกิดการปลูกจิตสำนึกร่วมกันอนุรักษ์สืบสานรักษาต่อยอดเพื่อให้เกิดความยั่งยืนค่ะ
ขอขอบคุณหน่วยงานที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ โดยเฉพาะกอรมน.
การสร้างความรับรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับเรามีเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าหาชุมชนนะครับรวมถึงโครงการอื่นๆที่กองทัพเรือมีอยู่นะครับเช่นโครงการรวมไทยเป็นหนึ่งนำเยาวชนในพื้นที่ภาคใต้ไปทัศนศึกษาไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของพี่น้องประชาชนไทยในภาคอื่นๆและก็โครงการราชนาวีที่ปลายด้ามขวานตลอดจนเรามีวิทยุกระจายเสียงกองทัพเรือ 14 นะครับในอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อกระจายข่าวสารสำคัญแล้วก็เป็นกระบอกเสียงอีกทางหนึ่งนะครับให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าเราทำอะไรกันอยู่นะครับ
ป่าชุมชนบ้านต้นตาลเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้พ้นจากปัญหาของความยากจนช่วยลดความขัดแย้งโดยการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์และให้ทุกคนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์รวมกันเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างพอเพียงนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ติดตามชมรายการ Gen Z อาสาได้ทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา 14:25 น.ถึง 14:30 น.ทางททบ 5 ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc5.net สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร